เด้อ บ่าวลาวสาวไทยเด้อ
ดีจ้า
โอ้ย สัตว์โคตรอ้อนเด้
ไป สวัสดีค่ะ
โดย เมื่อยบ่ลูก บ่ซกสิเมื่อยดอกเพิ่นว่า
จ้า จ้า
โดย
ทางหลานเด้
โดย
เพิ่น โอ้ย เพิ่นบ่ เพิ่นเคยเรื่องว่านะ
ต้อนรับน้องไผ่ใหม่พี่น้องเอ้ย
นะ น้องไผ่ใหม่ได้นี่นะ
เอารองเท้าเลย
หลังจากที่เลิกลากันไป 5-6 วันบ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดคลิปออกมามื้อนี้ ทางน้องเชอก็ลุกกุ๊กกัวอยู่กับน้องก็ได้เนาะ เฮ็ดได้ลูกนะ เฮ็ดน้องย่านะ มาเอาน้องแต่เช้าๆ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ สีมืดแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ทางใน มาเตรียมตัวพากันมารับหลานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ขึ้นมาแต่เช้าเลยทางป้าก็ได้ แพงน้อง น้องเชอก็มาเฝ้าอันน้องแต่เช้าแท้ลูกอะนะ มารับน้องติมบ่ สบายดีป้าลุงแน่ล่ะ โดยสบายดีงามแต่เช้า มื้อนี้ก็ตื่นแต่เช้าแท้อันนี้ มาเฝ้าน้องแต่เช้าเลย ใช่แม่น้องได้สะดุ แม่น้องไปเฮ็ดข้าว ไปหุงข้าว อ๋อ แม่น้องไปหุงข้าว ไปหุงข้าวให้น้องบ่
หุงข้าวลาวแล้วจ้ะ
น้องยัง
หุงข้าวลาวกิน
น้องติมยังบ่มาบ่ ขึ้นมาถ่า เตรียมรับหลานพี่น้องเอ้ยเนาะ กับน้องสะใภ้มาจากฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย กะทางนี้กะพากันเตรียมมาแต่เช้าได้ป้ากะ ตอนก่อนนั่น
สบายดีเด้อ
โดย ตอนที่ว่าเพิ่นไปเนาะ บ่าวลาวไป ป้าขึ้นมานำบ่ทัน หาน ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว ตอนนี้ป้าก็ยังขึ้นมาแต่เช้าเลยมื้อนี้เนาะ เพื่อมาลัดให้ทันเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไห้แล้ว ไห้แล้ว บ่ได้เฮ็ดหยังก็ไห้น้องเชอว่าเนาะ แม่นอะดีแล้ว เจ้างมน้องบ่ เอามาอมน้ำป้าเห็นไหม เอาออกอันนี้ น้องนอนแล้วว่ะ น้องนอนแล้วฮะ นอนแล้ว นอนก็ฝันได้นี่ ฝันไห้ได้นี่นะ พอตื่นมานะแม่ มารับอันเอื้อยนี่
มารับเอื้อยติม
มารับเอื้อยติมนะ
มารับเอื้อยติมเลยลูกเด้อ
ใกล้สิมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นว่า โทรไปถามแต่เช้านี่ก็ข้ามมาแต่เช้าพุ้นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็จักสิมา รถเพิ่นไปฮอดไปรับได้บ่ ไปฮอดได้บ่
จักฟังเบิ่งหากะออก รถออกไปพวกมันนั่นน่ะ บางหนึ่งนี่มันน่ะ โทรเบิ่งนี่
ใกล้แล้วซะเนาะ โดย โอ้ ของป้าเนี่ยนะฮักเลยนะลูกเอ้ย จะโทรถามน้องติมนะบ่ลูก เฮ้ย รินขออุ้มแน่ เอา อยากอุ้มน้อง น้องเอ้ยเนาะ เอา อุ้มน้อง อุ้มน้อง เอา รินก็กอดน้องพุ่น น้องเอ้ย เจ้าอยากอุ้ม เอาแพงแก้มน้องนะบ่มื้อนี้นะ แพงได้ อึบ อึบ จุ๊บ พุ่น
นอน น้องก็ได้อุ้ม
มืดเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ข้างในพี่น้องเอ้ย อยากไห้อยากหัวจะได้เอื้อยอุ้มก็ดินเลย
บ่ได้อยากหัวได้ มีแต่อยากไห้
มีแต่อยากไห้อย่างเดียวแล้วน้องเพิ่นก็ได้
บ่ได้ เอื้อยอุ้มอยู่ยังไห้เนาะ
เอื้อยอุ้มอยู่ก็ไห้
เอื้อยอุ้มอยู่จ้ะ
ถ้านอนได้นาง น้องนอนได้ลูก
ให้น้องนอนบ่ลูก มา มา ป้าให้นอนมา มา นอนนี่พี่ ยังพี่มาลงมา นอนแล้ว ไห้แอ่เลยทีนี้
เอา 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 นอน นอน เอื้อยอุ้มก็ไห้เนาะนาง
โอ้ย
ยังไงตะ แม่เฮ็ด แม่หุงข้าวอยู่ติ ป้าไปเบิ่ง ป้าไปเบิ่งแม่น้องป้า
เอาไป
เอาไป ไป ไป พาป้าลูกไปอยู่ ไปทางไหน สีมันมืด สีหก น้องเอ้ยเนาะ ข้างใน ไปเบิ่งแม่น้องเฮ็ดหยังก็ใส่ ใส่ลูก ให้น้องเชอพาไปเบิ่งแม่น้องก่อน เฮ็ดหยังก็จ้ะ ใช่แล้ว เฮ็ดหยัง เห็นบ่ ว้าย อยู่ทางผิดพี่น้องเอ้ย
ปิ้งหมูปิ้งหมาค่ะ น้องไอติมอยู่นี่
ปิ้งหมูปิ้งหมา <laughs> หมาได้น่ะ สิแซวอยู่น่ะเนาะ อ่ะ
มินบ่
มินเด้ ว่าดินว่า ถุงหน่อไม้ก็สับลาบอยู่พี่น้องเอ้ย ไม้ดอง เรียบร้อยเด้
เห็นบ่ หอมมึงเนาะ ได้ว่ามิน
เรียบร้อยเด้เนาะ
โดย สบายดีเด้อพี่น้อง
โดย สบายดี
อ้าว หอมเบิ่ง เฮ้ย ว่ามันจะมิน ยื่นมือเอาไว้ไว้
เอาไหมลูก เอาไหม
เอาเข้าไปกินถ่าไป
มันฮ้อน
จับอันสิ เอาเข้าไปกินถ่าเด้อ
ไปถ่า
ไปกินถ่าบ่
กินน้ำเด้อ
ทางไหนเอ้ย นางบอก
เอาให้น้อง
ก่อนลูกก่อน
เด้อ
เอา เอา มีหมูถ่าเพิ่นบ่
โดย ยันว่าเพิ่นมาแล้วบ่มีแนวกินว่ะ
กับโทรบอกลาวซื้อแนวกินมาได้บ่ ข้อยบ่ได้มีแนวกินเด้อ จ้ะ บ่ได้บอกแล้ว
ยันว่ารถเพิ่นบ่พาแวะว่ะ
เอากะเนาะ ทางผ่านอยู่
ตัวเฮาเนาะ มัน
กะทางผ่านอยู่กะ ข้อยซื้อแนวกินก่อน สิได้เฮ็ดได้ สิมาบ้านนอกเฮาบ่มีแนวกินได้พี่น้องเอ้ยเนาะ นอกจากหน่อไม้ หน่อไม้กะยังบ่ได้ไป หน่อไม้กะยังบ่ได้ไปหา
เฟอบ่มื้อนี้ เฟอมีขายอยู่บ่
หั่นเฟอเพิ่นพุ้น ว่ามาก็กินเฟอแท้ๆเนาะ
เดี๋ยว มาลาวนี่ต้องกินเฟอเด้
มาแต่กรุงเทพฯกรุงไทยก็มากินเฟอ
อ้าว มาแต่กรุงเทพฯแล้ว เขาคนกรุงเทพฯมักได้เฟอลาวนี่แซ่บได้ค่ะว่า
บ่ จักได้ซะเนาะ เห็นว่าตังเฮาบัดมักตังพุ่นบ่ เปลี่ยนกันติ
สิเด้ มาลาวนี่ต้องได้ซิมเด้
บ่ได้ซิมแม่นบ่ได้มาฮอดลาวบ่
แม่น บ่ได้ซิมบ่ได้มาฮอดลาว
ทางไหน
ไห้แล้ว
นั่น น้องไห้แล้วว่ะ
ไปเลยน้องไห้
บ่จัก
บ่จักคือกัน
บ่จักคือกัน เอาไป ไปเบิ่งน้องซะ
ใกล้สิแล้วแล้ว
ปิ้งถ่าอันไอติมอ้วน พี่น้องเอ้ยเนาะ ปิ้งหมู
ใกล้แล้วแหละเนาะ ใกล้สิมาแล้วบ่ โทร
ใกล้สิสุกบ่
ใกล้สิฮอดแล้วบ่ ว่าโทรถามแล้ว
เห็นแล้วว่าข้ามแต่เช้านี่หั้นเนาะ แต่ว่ารถยังไปบ่ฮอดแล้วว่ะ ยังถ่ารถอยู่สักหน่อยพุ้นแหล้วเนาะ ยังถ่าอีกสักหน่อยพุ้นแหล้ว
คือสิฮอดแล้วเนาะ แต่เช้าพุ้น
เดี๋ยวนี้ก็ 10 โมงแล้วเนาะ ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
น้องเอ้ยเนาะ ถ่าอีกสักหน่อย
โดย
ถ้าเพิ่นมาพุ้นแหละซะ ไปๆ เข้าไปข้างในถ่าเด้อ
โดย มึงลูกถ่า
ไปๆ
ใกล้สิแล้วแล้ว
ไห้อยู่นะ เอิ้นเอื้อยลินว่าไห้ว่ะ ไปๆ เข้าไปข้างใน
ตื่นนอนน่ะ
อ่ะ น้องๆ เข้ามาข้างใน มาเอาหลานถ่าแม่ลาวก่อน แม่ลาวเอาอันลาวปิ้งหมูทันแล้วว่ะ โดย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ โทรหาน้องติมนะบ่ ป้า น้องติมแขนใหญ่ซ้ำ แพ้น้องติมอยู่บ่ น้องติมมานี่
ตรงตากับอันนี้
ขนตากับอันนี้ ของไผนี่
ตรงตา
คือตื่นนอนแต่เช้าแท้บ่นี่น่ะ พ่อจันยังบ่มาบ่
อยู่มาดักน้องแล้วลูก
หึ พ่อจันยังบ่มาบ่
ยัง
จักได้ป้าก็บ่จักแม่หยัง
จะลงตา
อันขนตา หายังถามป้าอยู่นอนนะบ่ลูก ใกล้สิหลับเลย
ใกล้แล้ว ใกล้สิตื่นแล้ว
ใกล้สิตื่นแล้วเด้อ จักหน่อยเอื้อยมาเด้อนี่เด้อ จักหน่อยเอื้อยติมมาเด้อนี่เนาะ
ไอ้ติมดินกับหมูไอ้
เอื้อยติมดินกับหมูเด้อ ดินกับน้องติมเป็นบ่ แพงบ่น้องติมนะ แพง แพง
แพงเลย
แพงส่ำกันเลย อันนี้น้องนี่แพงบ่ น้องอินเตอร์แพงบ่
แพง
แพงส่ำใดลูก แพงส่ำต้นผ้า เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ บอกป้าลุงนะ
ต้องกินหมูแพงดอกงาม
เอ้า อ้าว พี่น้องเอ้ย
งามแท้เพิ่นน่ะ
เพิ่นก็แขวสีม่วงแน่ ว่าน้องติมบ่งามดอกเพิ่นว่าเนาะ
มอดไว้เลย
แพงคือกันลูก เป็นเอื้อยน้องกันก็ต้องแพงกัน
บ่
เอ้า แพงกันนะลูก เบิ่งเด้อ บัดลามานี่เด้อ ลาวก็แพงโตแล้ว ลาวก็ซื้อขนมมาให้ ซื้อหยังก็ ที่ลินเคยสั่งพ่อจานนั้น โดนัทบ่ ลาวซื้อโดนัทมาให้ได้นี่
บ้านแล้วที่ได้
ใช่ ใช่น่ะ มันบ่ได้มีหยังได้เลย บ่ได้มีหยังเลย นอนได้ น้องนอนแล้วน่ะ เห็นบ่ น้องนอน ไอ้ตาก็ เอ้ย เบิ่ง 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 เดี๋ยวให้ป้าลุงเบิ่งก่อน ใส่ใส่ใส่ ไผเฮ็ดได้กินนี่ เฮ็ดให้ป้าลุงเบิ่งใหม่นี่
ปากแพงน้อง
เฮ็ดให้ป้าลุงเบิ่งใหม่อยู่หายตะ
เฮ็ดปากน้องมา
สบายดีเด้อบ่ลูก
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุงแน่ลูกหล่ะ
เออ
เลย ผู้ไอ้ตาเฮ็ดงามงาม เอาเฮ็ดใหม่กินนี่ เฮ็ดได้กินนี่ เจ้าเฮ็ดได้กินนี่ เฮ็ดน้องอันใด เฮ็ดน้องอันใด
แพงน้องนะ
เจ้าเฮ็ดแพงน้องอันใด ป้าลุงยังบ่เห็นซ้ำ เพิ่นพี่น้องเอ้ย ไอ้ตากะแพงพอแล้วได้เพิ่นก็ได้ แพงน้องส่ำใดลูกหล่ะเจ้า
มันโถไง
ส่ำบ้านโคกใหญ่
แพงหลายเด้อลูก ส่ำบ้านโคกใหญ่
เนาะ ทางน้องเชอบอกว่าแพงน้องส่ำอันเทิงฟ้าเพิ่นว่า ทางไอ้ตาว่าส่ำบ้านโคกใหญ่เพิ่นว่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ละคนแพงบ่คือกัน โอ้ย ตาดำเอ้ย นี่ส่ำเทิงฟ้าเพิ่นว่า เอ้า เอ้า เห็นยังอะนะ ฟังแน่ เอ้า เอ้า ไปช่างเลย มันถืกตาได้ลูก เฮ็ดไหม แม่รัดเฮาได้สะดวกใช่แม่รัดเด้
แม่รัดไปเอาจุจุ
ฮะ
นม
แม่รัดไปเอาจุจุ โอ้ย เอามาให้ไผจุจุนะ เอามาให้ดิน ไป ใหญ่แล้วก็ยังกินจุจุอยู่บ่สะนี่
เฮ็ดน้องละน้องนอน
ฮะ เอาเฮ็ดก็ลูกหลานมันแทงตาได้
เอาไว้ให้แม่รัดแม่ ของแม่รัดบ่นี่
จักของผู้ใด
ของแม่นางบ่
ของแม่นางบ่คือของแม่เพิ่นแหละ
เด้อ ไว้เด้อ ไว้หา
เฮ้ย ใช่ บ่มีหยังลูก บ่มีหยังเลย ใช่ บ่เห็นลูกอะ เขาโทรมาแล้วบ่
โอ้ย
มาหยังลูกล่ะ
แม่นะ แม่เอาไป
อ้าว แม่รัดเมือเอาจุมาให้เนาะ เอากระถาน้องติมมาจักหน่อย
แม่รัดแล้วเมือเอาจุ
แม่รัดเมือเอาจุ เอา เอา ซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าอันเพิ่นมาอีกสักหน่อยก่อนเนาะ จั่งต่อคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ถ้าอีกสักหน่อยพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็คือสิมาฮอดแล้วล่ะ โดนเติบแล้วเด้เนาะ เพิ่นก็ใกล้สิขึ้นรถมาแล้วแหละ ข้ามมาแต่เช้าๆ พู้นพี่น้องเอ้ยเนาะ จักหน่อยมาฮอด โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว มารับแล้ว <laughs> โอ้ย เฮ็ดคือเพิ่นเคยเรื่องแท้นี่นะ ภาษาไทยสบายดีอยู่ลูกล่ะ สิมา สิมา ยินดีต้อนรับเด้อ บ่าวลาวสาวไทยเด้อ
ประเทศลาว
เอ้ย สัตว์โคตรอ้อนเด้
ไปไป สวัสดีค่ะ
โดย เพิ่นคือบ่เข้ามาส่งอะนะ
ใช่บ่ท่านบ่เครื่องล่ะ ว่าสิมาลัดเอาเครื่อง
เนาะ
สิมาแล้วล่ะ โอ้ยตา
เบิ่งแน่น้องมาแล้วนี่
เอ้ย เอ้ย หลานเขา
เนาะ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด เมื่อยบ่ลูก บ่ซกสิเมื่อยดอกเพิ่นว่า
จ้า จ้า
โดย สบายดี
สั่งหลานเด้
โดย
เพิ่น โอ้ย เพิ่นบ่ เพิ่นเคยเรื่องว่าเนาะ
ต้อนรับน้องไผ่ใหม่พี่น้องเอ้ย
นะ น้องไผ่ใหม่เด้นี่นะ
เอารองเท้าเลย
หลังจากที่เลิกลากันไป 5-6 วันบ่
อาทิตย์หนึ่ง
กลับมาอีกแล้วเนาะ มาเป็นน้องใภ้ใหม่แล้ว บัดนี้เป็นน้องใภ้ที่ดีแล้วบัดนี้ ข่อยซังน้องชายข่อยแล้ว ข่อยแล้วมาก็บ่ทันมื้อน่ะ ว่าแต่
หาเจ้าแต่หึงเนาะ ลิ้นเนาะ
โพดเด้เจ้านี่เนาะ ไปๆ เข้าไปเบิ่งข้างนอกบ่นะ
อุ้ม ป้าจะนุ่ม
ตำรวจแล้ว
เป็นที่ใด บ่ล่ะ มาให้ป้าชื่นใจก่อน มาลูกมา เตอะ พี่น้องเอ้ย หลานสาวข่อย
16 โล
ป้า หน้าตาพ่อเจ้าให้เยอะเปยไหมลูก
16 โลกว่า
มาป้าแพงเนี่ย มาลูกมา ป้า อันนี้บ่คนสิมาอยู่ลาวนำป้านะ
เบออก เบออก
เนาะ โพดแล้วอันนี้
ดีดคือคนดีดตลอดเวลา
คือส่งบ่ส่งสิเมื่อยปานใดดอกเนาะ เบิ่งเชิง บ่ลูกละ เจ้าบ่เมื่อยบ่ลูก
จ้า สนกำลังตื่นเต้นอยู่
เพิ่นตื่นเต้นนะ เพิ่นมาเป็นรอบที่ 3 แล้วเนาะ รอบที่ 3 แล้ว แต่เพิ่นได้ ย่านแต่คุบน้องนี่เด้ นี่เนาะ
ฝาดบัวมาเดียว น้องเรียบร้อย น้องเรียบร้อยเลยเด้
เป็นนี่ได เดินทางมา เมื่อยมึน เซาเมื่อย เซามึน จะกินข้าวกินน้ำ
บ่ทันได้กินข้าว
ทันได้กินข้าวซ้ำบ่ หั่น อานางนะบอกว่าปิ้งหมูถ่าน้องติมบ่ะ บอกว่าก็ให้ลาวซื้อแนวกินมาแล้วป้าว่ะ
บ่ได้แวะ
บ่แม่นรถส่วนตัวแล้วสิพาแวะ
เอ้า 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 ผู้พี่น้องเอ้ย
ไม่เอาลูกนะ แล้วถามอยู่ว่าสิแวะบ่ บ่ให้นี่
ก็เลยบ่แวะติ
เพิ่นว่าเออบ่ต้องแวะดอก
ป้า คือสิดื้อสิมึนคักเนาะ
แวะไอติมมันก็ดื้อไง มึนแฮง คนนี้มันสิฟังไผ
บ่ส่งสิอยู่ซ้ำอันนั่นเด้อ น้องเด้อ เจ้าระวังเด้อเจ้าน่ะ ตีนมือใหญ่ซ้ำพี่น้องเอ้ย
ปาดปัวน้องบ่เดียวเรียบร้อย
อยู่นำป้าเลยเด้อ บัดนี้เด้อ เด้อ บ่ไปเด้อ ให้แม่กับพ่อไปขายข้าวเด้อ ดื้อคักพี่น้องเอ้ย ผู้อยู่ในมุ้งผู้
มาหอดกันนี่ยังอ่ะ ใจเว้ย
คิดว่าสิมาจักมื้อ
4-5 มื้อ
ว่าแท้กะ
สิ้นเดือน
แท้กะถ้าอันมีเวลาหลายๆ กันกว่าเนาะ นางจะมาหลิ้นนำป้าจะได้อยู่นานแน่
บ่มียามใดมีเวลาเนาะนะ
ก็ใครแน่เนาะ นี่ว่ามาสองสามมื้อว่าสิกลับบ้านก็มาก็บ่ดีคิดฮอดซื่อเนาะ
มันหาคนมาขายแทนบ่ได้ไง ส่วนมากแบบอาทิตย์หนึ่งก็หลาย
ตอนนี้ไผเฝ้าท่าหั่น
น้องแฝด น้องแฝดแล้วปิดเทอม
ปิดเทอมเดี๋ยวเพิ่นเฝ้าท่า
วันที่ 1 ที่ 2 แล้วก็เมือ เพราะว่าเราเปิดเทอม
ก็บ่เฮิงแน่เนาะ
ก็อาทิตย์หนึ่ง เบิ่งมันลื้อของน้องเลย
ช่างนี่ มา มา มาอยู่ไป มา ลงมา มานี่ ข่อยว่าอยู่หน้าได้พ่อได้ปะ
ชี้ไผน่ะ
ชี้พ่อเพิ่นได้บ่
เอาน้ำ เอาน้ำมาให้กินไป
เอามา มา มา ว่าอยู่ยังอันคือเก่าว่ะติ ทางนี้ละไผบอกนะลูก มาหลายเทื่อก็ยังคือเก่าแล้วว่ะ
จ้องเก่าอีก
เยอะเนาะ
น้องทุบก็บาดเดียว
น้องใหญ่เกินแล้ว เฮ้อ
เฮ้ย
แม่ต้านะ แม่ต้าตัวน้อยนะ
ทับโลด โลดทับไปต้าเอาเด้อ โลดทับไปต้าเอาเด้อ
เจ้าก็คือพาไปพามาแท้ บ่เมื่อยบ่มึนบ่
ใหญ่กว่าน้องเชออีกได้นี่
หน้าตาคือพ่อเลย
อย่า มันหัก มันหัก
ว่าแต่หน้าตาและแข้งขาแม่นเบิด
ระวังเด้อเจ้า ระวังเด้อ
ป้า คือสิดื้อแฮงอีหลีเนาะ เบิ่งทรงนี่พี่น้องเอ้ย ผู้หลานสาวข่อยก็ได้ มันก็ได้ 2 ปีจักเดือนนะอ้าย
2 ปี 3 เดือน
2 ปี 3 เดือน
ต้า 4 ปีแล้ว
พ่อเบี้ย
ก็ยังอันนั้นเนาะ บักใหญ่ โตใหญ่ผู้แนวพ่อคักพี่น้องเอ้ย ดื้อมึน
มาโทรหาประตูเด้อ มาลูก มาโทรหาตู้เด้อ
เข้าไปนะ จ้าหรือยัง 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 จ้าก่อน
เฮ็ดบ่เป็นซ้ำนะนี่
ไป คือจ้า
คนไทยน้อยอะ
ป้าว่าไทยนำบ่เป็นได้นี่ ป้าว่าถืกไหม คือว่าจะ
สิง้อสินำคนไทยน้อยนี่เด้เนาะ
โอ้ย พุ่นน่ะ บ่ได้ยากได้แล่นไปเลยพี่น้องเอ้ย
บ่แฮงได้สิไปนำหลังเพิ่นนี่เนาะ โอ้ หันมาทางเอื้อยเชอก็งงอยู่ เป็นจั่งใดล่ะ อันนั้นแม่น้องนะลูก ส่ำกันบ่หาเบิ่งอยู่หา คือกันบ่ คือกันบ่กับน้องนะ เบิ่งอยู่หา พุ่นไปแล้วพุ่น มาพี่เบิ่ง คือกันบ่ คือกันบ่กับน้องนี่ ขี้ง้อเด้เนาะ เหยียบน้องนี่พอแฮงแล้วน้องนี่ ไปเบิ่งอยู่ลูกหล่ะ ไปเฮียงกันมึงหากับน้องนะ ใสๆ คือกันบ่ มาเบิ่งหา เบิ่งหา คือกันบ่นี่ แทกกันเบิ่งดู ตัวนี้ได้ไปนี่ ป๊าด
เบิ่งพุงดิ
นะ
หมูเด้ง หมูเด้ง
ใช่หมูเด้งได้ลูก ป๊าด ติเติมเลย ไอ้ต้านี่สิกล้าไปอันเทียบบ่นี่
เทียบกันบ่ อ่ะ กอดกัน กอดกัน รักกันยังไง
อ่ะ กอดกันอยู่ลูก แพงกันอยู่ค่ะ แพงกันเบิ่งดู
ย่านไง
ย่านได้ เอื้อยได้ย่าน
มันอยากเล่น มันตื่น
อยากหยอกเด้
มันแบบว่ามันตื่น บ่ได้เมื่อยดอกนี่
เนาะ คึกคืนเพิ่นก็ได้ มาก็ได้ บ่เมื่อยบ่มึนเลย
มารอบก่อนน่ะไห้ เห็นบ่ เป็นหอนใน เห็นบ่รอบก่อนน่ะ
อ้วนอ้วน
มารอบนี้ใหญ่แล้ว
พูดมาป้าไว้
ใหญ่แล้วสบายแล้วบัดนี้เนาะ มาตอนนี้ก็ได้
เว้าเป็นน่ะเด้ แต่ว่าหาบ่ได้เป็นประโยชน์ปานใด
บ่ คน 2 ปีใช่บ่ 2 ปีเนาะ พอเพิ่นว่ากี้นี่ คน 2 ปีแล้วก็ไกลไปเป็นขนาดผู้พี่น้องเอ้ย ความดื้อความซนของเพิ่น เอาน้อง เอาน้องลูก แพงน้องอยู่ห่ะ แพงน้องอยู่
เตะบอลก็เป็นนะ ไปเตะบอลลูกไป
แพงน้องอยู่ห่ะ
เจ้าประจันความสิเอาอะนะ แบบตื่นเต้น เย่ก่อน ติมเย่ก่อน เย่ก่อน
เย่ทำไง
จังว่าบ่ได้เห็นตั้งแต่
เย่ก่อน
สงกรานต์
เย่ก่อน
ขนาดนั้นว่า เอื้อยชิมกับอันไอเตอร์ทันได้มาได้เนาะ ยังวุ่นวาย
จ้า เพื่อมาครบทีม
เพื่อมาครบทีมเลยพ่อแฮง
มาแข่งกัน
เห็นบ่
เห็นบ่ล่ะ ไอ้ต้านะ มันไอ้ต้าบ่กล้าสู้เลย
ไอ้ต้าบ่สู้เลยว่ะ เจอบ่สู้เลย
ไอ้ต้าบ่กล้าสู้เพิ่นเลย เออ หาข้าวหาน้ำให้กินนะแม่ กินข้าวกินน้ำได้เพิ่นว่า เพิ่นทันได้กินข้าวอยู่เพิ่นว่า บ่ส่งสิอยากดอกนะคนนี่ ไปเป็นซ้ำ
มาเห็นหมู่หลายก็บ่กินเลย
เอาไหมล่ะ เอ้า คือสิรถจักรก็สิกิน
รถไฟมา แม่รัดบ่
ไอติมมาขอด 2 โล 2 โล 6 บัดที่นี่เลี้ยงใหญ่แล้ว มาแนมเบิ่ง 3 โล ก็จะได้
หัวนะจ๊ะ เบิ่งตอนกินตอนน้อย
2 โล 6
เฮ้ย ไอ้ตาก็เพิ่นคือขึ้นนะพี่น้อง
บ่ มันแบบว่า คือว่าเขาบ่ได้เห็น
น้อยบ่ น้อยบ่คือใหญ่
น้อยนะ
น้อยบ่
3 โล ไอติม 2 โล
หรือว่าไอติมมันใหญ่แบบเกิน แบบว่าเลี้ยงไอติมจนชินมือเนาะ มาแนม
จะลึงน่ะติ
มาแนมเบิ่งคือจังน้อย
คือไผ อ่ะ ให้เพิ่นสแกนคือไผก่อน
ๆ จะคือผู้ใดบ่รู้
เพิ่นว่าคือพ่อเสีย
คือพ่อวัดเพิ่นว่า
พ่อนะเนาะ
แม่เพิ่นก็นับบ่ได้แล้วว่าคือพ่อ
ตอนเขาถามโตว่าไอติมคือไผ โตก็ยังว่าบ่คือไอที แต่ว่าเขาว่าคือไอทีเด้
บ่คือเฮาอะ
แต่มาตอนนี้เบิดเลยติ
น้อยๆ แดงๆ นึง
อันนี้เด้เนาะ หน้าเปบักใหญ่
แต่ว่าคิ้วดก ผมดกคือกันเลย เด็กน้อยรุ่นนี้ออกมา ผมจุดไหน ผมมันจุดหอดหน้าผากไอติม
ระวังเด้อ โอ้ น้องเอ้ย จักสิแนวใดเนาะ
ไอ้ตา ใครว่าเจ้าได้สิถือไอติมเหมือนหำบ่
จังไหนละสุกล่มได้หายตานี่ บ่ติม พี่ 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 เองมาลูก มาลูกมา เอามา พี่มานำไอ้ตา พี่มาลูก มาลิน ลิน พาน้องมาดิทางนอกนำไอ้ตาพี่ดู เอาเนี่ย เอา อันนี้บ่ของมาฝากป้านะ ฮะ ของฝากบ่นี่นะ
บ่ได้ ฮะ จำบ่ได้
แม่เพิ่นว่า 16 โลเพิ่นว่า
ใช่ ใช่ลูก
มีช่วงนี้เด้บ่ค่อยกินข้าวไปอยู่กรุงเทพ
บ่ได้เมื่อย บ่ได้มึนจังดีเด้
บ่ บ่เมื่อยดอก อ้าว ขนมเจ้านี่ลูก บ่เมื่อยแล้ว บางคนนี่หันหันเนาะ
เพิ่นนอนไปข้างหนึ่ง บัดนี้รถมันโยกหลายตื่นขึ้นมา โอ้โหเว้ย
เอาเฉินหัน เอาน้องได้ไหมลูก เอาน้องไหม
บอกว่าใกล้อันฮอดทางเข้าบ้านนะ โอ้
สินอนได้นี่ มันเร่ง
ผู้ใดสินอนบ่น้องเลยนี่ เอาพี่มานะป้า พี่มาลูกไหม
อยากนอนบ่ โอ้ย แขนเนี่ย
แขนมือกำจนบ่อยากหุบ โอ้ย ตุ๊ก
ดึงไปเลย
ผู้ใดแขนนะกำจนบ่อยากหุบ แขนเพิ่นนะ กินข้าว กินข้าวเนาะ กินข้าวเนาะ
โอ้ ไปหาข้าว
อ่ะ ของต้อนป้าเพิ่นว่า มายังอันนี้ของต้อนป้านะ
แจกเบิดเบียร์
ของเหลือเพิ่นกินไป
อันนี้ของต้อนป้านะ แม่นหยังอันนี้
จ้างเลยอ้วนเลย แซ่บบ่
ของต้อนป้าก็ได้เนาะลิน ทอน
จ๊ะเอ๋
นิ้วโป้มือนี่
มาแต่ไสเฮือนลิน ลักเอามาแต่เฮือนลิน
บ่ อันว่าสิซื้อมาม่ามาฝากไอ้เตอร์
นี่กินตลอด
มาม่าเกาหลีนะ
มื้อละสองสามห่อติ
กินไข่ต้มเดียวสี่ห่อ
หากินข้าวก่อนจ้ะ ไปไป
อุ๊บเลยเผ็ดได้หำเลย
เขาอาบน้ำ
ท่านใดนั่นเนาะ
หน้าลอกบ่ได้ คิ้วลอกบ่ได้
มันเป็นได้ได หนาวบ่ มันหนาวบ่
บ่ คิ้วมันลง
บ๊าย เอา
ของเอา เอา เบิ่งแน่ โอ้ย
ไป
บ่ได้เบิ่งนี่
ความวุ่นวายสนั่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ หาข้าวหาน้ำให้เพิ่นกินก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีพี่น้องเด้อ ไปหาข้าวหาน้ำให้สาวไทยน้องสะใภ้ข่อยกินก่อนเด้อ เด้อ
กิน
ไปไปไป
กินได้บ่ เคยกินบ่เผ็ดได้